ร้อนแรมมานานนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว
ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่ หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
ในค่ำคืนที่ฟ้า นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้ เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทาง
ความเดียวดาย ในคืนเหน็บหนาว
แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่า
มันคงชิน ที่ทางยาวไกลกลอนหัวใจ
ภาวนา กับความมืดมิด
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่
เติมพลังให้ใจดวงนี้
ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนหยุดตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
ยังคงมีรักแท้ เป็นแสงนำไป ในคืนที่หลงทาง
และที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย
ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า มีแสงรำไร จะไปจนถึง แสงสุดท้าย จะไปจนถึง แสงสุดท้าย
โอ้โห เรียกว่า ถ้าเป็นมวยนะครับไม่มีใครตั้งการ์ดเลยสักคนหนึ่งเต็มที่จริงๆนะครับ
น้องเก่งพี่ขอชื่นชมเลยสามารถปรับสิ่งที่เรามีเข้ากับในสิ่งที่แบบจะต้องเป็นน่ะได้เป็นแบบตัวเองได้เยี่ยมยอดมากๆตรงนี้พี่ขอชื่นชมนะคะ
ขอบคุณครับ
ส่วนน้องแหนมเนืองหนูประสานตอนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่อนนี้แหละมันสามารถพาเข้าไปถึงจุดสูงสุดของกราฟได้เลยส่วนน้องการ พี่รู้สึกว่าน้องอาจจะเกรงนิดนึง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกถ้าเกิดเราร้องเพลงเครียดอะบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องแบบหน้าแบบเคร่งเครียดถ้าหนูแบบผ่อนคลายกว่านี้นิดนึงเนี่ยอาจจะทำให้แบบตัวเราเองอะไม่เกร็งมากนะแต่ว่าโน้ตที่หนูแตะนี่ก็แรงนะคะคือแหนมเนืองพี่ว่าแรงแล้วเจอน้องการนี่พุ่งเข้าไปแรงมากกว่านี้อีกก็เลยทำให้แสงสุดท้ายเนี่ยมันยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นว่าแสงสุดท้ายจริงๆเพราะฉะนั้นเยี่ยมยอดมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับโค้ชลุลาครับ เจ้าของทีมครับโค้ชรัดเกล้าครับ
ทีมนี้เป็นทีมที่พี่หนักใจมาก มันก็มีขรุขระบ้างในระหว่างทางของเราเนาะต้องบอกว่าพี่ก็โยนอะไรที่อาจจะหนักสำหรับน้องเพราะพี่อยากให้น้องก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เรายังมีวันที่ร้องอะไรก็ไม่รู้แต่พอถึงวันนี้พี่ภูมิใจกับทั้ง3คนมากพี่บอกทั้ง3คนแล้วว่า เพลงนี้มันสำคัญเพราะว่าการร้องเพลงทุกครั้งคือการให้คนดูใช่ไหมลูกยิ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้กำลังใจ แต่น้องไม่รู้หรอกว่าทุกครั้งที่น้องมาซ้อมเนี่ย น้องให้กำลังใจพี่ด้วยเพลงนี้จริงๆพี่การมีเสียงที่พุ่ง นะคะพี่การหาสไตล์ตัวเองเจอแล้วรักษามันไว้แหนมเนืองมีการถ่ายทอดอารมณ์ที่ดีมากๆแต่บางครั้งแหนมเนืองก็ลืมแล้วต้องให้พี่เตือนเสมอว่า พี่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่ามันเปิดได้อีกมันออกมาได้อีกถูกไหมลูกไปพัฒนาตรงนี้พี่เก่งพัฒนามากในการ ส่งพลังในการให้กำลังใจและความเข้าใจในการถ่ายทอดออกมาพี่เก่งทำได้ดีมากๆนะคะ ขอบคุณทั้ง3คนมากๆเลยพี่คิดว่าคนดูทุกท่านคงจะได้รับพลังจากน้องทั้ง3คนขอบคุณที่ทำให้พี่ภูมิใจและขอบคุณที่เลือกอยู่กับพี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับโค้ชรัดเกล้าครับ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วนะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดครับ
วันนี้พี่คงจะต้องเลือกคนที่ ผิดพลาดน้อยที่สุด แล้วก็ ทำให้พี่ขนลุกได้มากที่สุดขอให้คนที่พี่เลือก พาพลังของเพื่อนอีก2คนไปด้วยนะคะ พี่ขอเลือก พี่แหนมเนืองค่ะ
น้องแหนมเนืองนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปครับ
ร้องไห้ทำไมไม่ต้องร้องไห้
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้น้องเก่งและน้องการด้วยครับ ทั้งคู่